แสตมป์โต้กลับแก๊ปกลางรายการโหนกระแส แสตมป์ออกมายอมรับว่าเคยนอกใจภรรยา และคบกับแจม แต่ทางฝั่งแก๊ปแฟนหนุ่มของแจม ได้เผยอีกมุมว่า แจมไม่ได้คบกับแสตมป์ โดยในรายการโหนกระแส แจมได้โฟนอินยืนยันด้วยตัวเองว่า ไม่มีความสัมพันธ์ใดๆกับแสตมป์ แก๊ปเล่าถึงเหตุการณ์ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นหลังเวที ว่านิวภรรยาของแสตมป์ได้โทรหาแม่ของแจม และส่งข้อความที่ทำให้รู้สึกไม่สบายใจ แม้ไม่ได้โกรธหรือแค้น แต่ก็ทำให้สถานการณ์ตึงเครียด เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อทั้งสองฝ่ายพบกันหลังเวที โดยแก๊ปเล่าว่า งานนั้นเราเล่นงานเดียวกันพอดี ขณะที่พี่แจมถามว่า โทรหาแม่หนูมีอะไรหรือเปล่าคะ ฝั่งนิวตอบกลับด้วยน้ำเสียงรุนแรงเหมือนกำลังทะเลาะ ท่ามกลางคนจำนวนมาก ทำให้เรารู้สึกเหมือนโดนมองผิด จึงสวนกลับไปบ้าง เพราะเขาพูดก่อนว่าแจมไปยุ่งกับสามีเขา ต่อมาภายในรายการโหนกระแสมีการโฟนอินถึงแสตมป์ โดยมีนิวอยู่ข้างๆ แสตมป์เผย แจมสัญญากับนิวว่าจะแก้ไขความเข้าใจผิดให้ แจมโกหกแก๊ปว่าตนไปจีบ แต่ความจริงไม่ใช่ ตนเคยคบหากับแจมจริงๆ ทำให้ความชุลมุนวุ่นวายหลังเวทีไม่จบ กลายเป็นนิวไปคุกคามเขา แต่ความจริงอยากให้แจมมายืนยันด้วยตัวเอง ความวุ่นวายเกิดขึ้น เพราะแจมไม่ยอมรับว่าเคยคบกับผม ทำให้นิวถูกเข้าใจผิด พร้อมบอกว่าเรื่องที่แก๊ปเล่าเมื่อกี้ มันตรงข้ามกันหมดเลยกับที่เราเจอ หนุ่มแก๊ปหัวเราะและบอกว่าโอเค แสตมป์เล่าต่อว่า คนละม้วนเลยครับ งานนี้ทำหนุ่มกรรชัยกุมขมับเลยทีเดียว อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ